สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BoomWakeUp อีกครั้งนะคะ วันนี้บูมจะมา REVIEW ไฮไลเตอร์นะคะบูมให้โอกาสเขาอีกสักครั้งนะคะ ของยี่ห้อ ABDO หรือ Abbo นั่นเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไร ครั้งที่แล้วบูม REVIEW อะไรไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งอะที่เป็นหนังเหมือนแบบครั้งกระตะปูตะป่ามองคางคกนะคะ วันนี้จะมา REVIEW อีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆคอมเมนต์กันมาเยอะมากบอกว่าใช้รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้แล้วดีมากสวยงามมากก็คือรุ่นอะไรนะ Baked Highlighter เป็นรุ่นนี้นะคะ เห็นไหม เป็นรุ่นนี้ ไออันที่แล้วที่บอก175 บาทอ่ะเพื่อนๆบอกว่าแบบซื้อมา80ซื้อมา70ครั้งนี้บูมมาเอาคืนค่ะบูมซื้อมาในราคาอันละ80 บาทนะคะ แล้วมันจะมีค่าส่งอีกอันละเท่าไหร่อันละแบบส่งทั้งหมดอ่ะ50 บาทเอ้ย100มั้งเนี่ย จากเว็บตลาดอะไรไม่รู้ว่าโหแบบส่งโคตรช้าขอเล่านิดนึงคือแบบสั่งไปตั้งแต่วันที่ไม่แน่ใจว่าวันที่31วันที่31มกราเพิ่งได้เมื่อวานนะคะ ซึ่งเป็นวันที่9วันที่11กุมภา ซึ่งใช้เวลานานมากในการที่จะกว่าจะได้มานะคะ แต่วันนี้ก็ได้มาแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะติดแบบติดวันหยุดแม่งได้อาทิตย์หน้าแน่นอน แต่ได้มาแล้วนะคะบุมได้มาทั้งหมด3สีด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นสี01 02 และ03นะคะ ขอบอกรุ่นก่อนละกันนะคะ ว่ารุ่นนี้เป็นอะไรอะ OBDO รุ่น Vivid Baked Highlighter นะคะ เป็นรุ่นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูทีละอันนะบุมเอามา3สีเลยนะคะ ซึ่งเป็นเพราะราคา80 บาท ก็ยังมีความหวังอยู่นะ แกะออกมาเหมือนเดิม ข้างหลัง กับข้าง ตรงเนี้ยเหมือนกันเดะเหมือนเดิมนะ แต่อันนี้รู้สึกเหมือนดูดีกว่าเพราะด้วยกล่องที่ความที่มันใหญ่กว่านะ นี่คืออันที่แล้วที่บุม REVIEW ไปนะคะ จะแบบบางๆนึกออกไหมอันนี้จะแบบมีความเบคมีความใหญ่กว่านะคะ อันนี้เป็นบุมออกมาเป็นสี01นะคะ อันนี้บุมยังไม่ได้สวอชเลยนะ มันมีรอยอะไรไม่รู้ เห็นปะ เป็นแบบ อันนี้เป็นสีอ่อนสุดของเขานะคะ เป็นสีนี้ เดี๋ยวลองขอลอง ค่อนข้างที่จะไม่นุ่มนะ หมายถึงแบบไม่ได้แบบเป็นผง มาก แต่พอเอามาดูมันก็ยังมีความเป็นผงอยู่นะ เห็นปะ เห็นปะ ลองสวอชให้ดูนะ อันนี้คือสีหนึ่ง มีความ moonstone นะ มีความเป็นแบบสีทองทอง เนื้อคล้ายกันกับอันเก่าเลยนะเนี่ย มาถูออกมาเนี่ยเห็นปะ คล้ายกัน มีความเป็นผงแป้งอยู่นะ แล้วมีความเหลือบทองนะ เบอร์01บุมว่าถ้าขาวไม่พอน่าจะสีนี้น่าจะเอาไม่อยู่ เดี๋ยวว่าเราจะมาหาสีกันว่าเอาสีอะไรดีนะคะ อันนี้เบอร์01ผ่านไปนะคะ ลองเบอร์02ก็จะเป็นสีอมชมพูขึ้นมาหน่อย ไม่หน่อยเลยแหละ เหลือบชมพูเลยแหละสีเนี้ย นี่ เป็นสีแบบชมพู เหลือบชมพู อันนี้นะ แต่ลองสวอชดู ลองลบนิ้วก่อน นิ้วนี้ เนื้อเขาค่อนข้างแข็งนะคะไม่เหมือนไม่แบบฟุ้งอ่ะเนี่ย นี่เป็นสีชมพู ข้างๆกันนะที่เป็นสีตรงนี้02นะคะ ชมพูเลยอันนี้บุมก็น่าจะเอาไม่อยู่เหมือนกัน นะ แต่ขออีก มีความชมพูมาก ทองชมพูนะเดี๋ยวลองดูสีต่อไป คือสีเบอร์03นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็น2สีอะเป็นอันเดียวที่เป็น2สีอันอื่นจะเป็นแบบอันอื่นจะเป็นสีเดียวนะอันนี้เหมือนแบบผสมกันระหว่างสี Peach Rose Gold กับสีทองนะคะเดี๋ยวจะลองสวอช อย่างละสีก่อนแล้วกันเนาะ สีนี้ก่อน เป็นสีนี้สีทองทอง แล้วก็สีนี้ อุ้ยสีที่สองสวยจังเลยอะสี Rose Gold สวยจังเลย เดี๋ยวจะลองดูตรงนี้เนาะ นี่คือสีทองนะที่อยู่ใน palette นั้นนี่คือสี Rose Gold เห็นปะวะ อันนี้แบบมองไม่เห็นเลยอะ นี่เนาะฝนแบบนี้นะ นี่นะ อันนี้รู้สึกไม่วาวเท่าอันนี้อะ แต่มันก็ว่ากันไม่ได้นะเพราะว่าบางทีไฮไลท์มันต้องอยู่บนหน้า อันนี้ออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหม เดี๋ยวลองสองสีวนนะ ก็จะได้เป็นสีแบบสีสวยเลยแหละบอกเลยแต่รู้สึกว่าเนื้อเนี่ย นี่คือสีเดียวกันนะคะ ใช้2นิ้ว อันนี้ก็จะได้มาสีแบบกำลังพอดีเลยแหละ แต่แบบ ผิวฉันเข้มอ่ะเลยไม่ค่อยเห็นอ่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองทาบนหน้าเนาะกับแปรงที่บูมชอบใช้ก็คือวันนี้หน้าแน่นมาแล้วนะคะเหลือไฮไลท์อย่างเดียวนะ แปรงที่บูมใช้ก็คือเป็นแปรงอันเดิม134 Lux Powder Fusion นะคะของ Zoeva นะเป็นผงแบบเป็นขนแบบเนี้ยขนสีขาวๆนะคะ เดี๋ยวจะลองดูบูมขอลองเป็นสีสุดท้าย03เนาะเพราะว่า2สีแรกน่าจะ ไม่เข้ากับบูมนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะลองมาแต่ง ใช้สีชมพูดูนะว่าแปลกดีอะสีนี้นะบูมขอปัดวนๆกันนะคะ นี่นะวนให้ดูเลยฟุ้งไหม มีความเป็นผงอยู่นะ ปัดมาแล้วนะคะแพ็ค แน่นเดี๋ยวมาดูขอกระจกค่ะทีมงานขอกระจกค่ะทีมงานตรงนี้เนาะ เอาแล้วนะ โอ้โห โอ้โหเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหมันทองมากเลยว่ะ นี่ขนาดผสมกันนะเนี่ย โอ้โห นี่มันสีทองชัดๆ
อืม ตายละตายละ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะขออนุญาตปัด เยอะไปหน่อย โหแต่ปึงมากเลยอะ แต่แบบ ปึงไปหน่อยอะเยอะไปอะ เยอะไปหน่อยไหมแต่หน้าดูแบบเปียกเลยนะหน้าแบบ หน้าสวยตายละฮะ เดี๋ยวลองเพราะว่าบุมว่ามันดู pigment แน่นนะคะเดี๋ยวลองใช้กับแปรงที่เป็นแบบพัดแบบนี้เนาะอันนี้ก็เป็นโซอีว่าเหมือนกันเป็นลักซ์แฟนนะคะเป็นแบบนี้เบอร์อะไรวะ เบอร์129เนาะ แปรงอันนี้เหมาะกับไฮไลท์ที่มันดู รุนแรงแบบนี้นะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเอาให้ผลลัพธ์ที่ออกมาโอเคไหมปัดรวมๆกันไป สะบัดนิดนึงนะคะหลังจากเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าต้องสะบัดนิดนึงนะ ขออนุญาตนะคะ โอ้โหโอ้โหแฟนบัตรก็ไม่ช่วยอะไรจ้าดูไหมจ้าดูไหมจ้า โอ้โหมันกลายเป็นสีเงินไปเลยอ่ะ โอ้โหสิวเสือโผล่หมดจ้า โอเคโอเค สำหรับคนที่ชอบไฮไลท์ที่แบบปึงวังว่าเวอร์วังน่าจะชอบตัวนี้นะ สำหรับ ตอนนี้บุมไม่ชอบแบบวาวขนาดนี้นะ แต่ถ้าเกิดมัน แต่มันก็สวยดีอ่ะ เฮ้ยสวยว่ะ บอกก่อนเลยนะว่าตอนเนี้ยใช้ครั้งแรกรู้สึกว่าเฮ้ยตอนแรกวาวไปแต่พอไปไปมามันดูแบบ มันดูแกรมมากเลยอ่ะขออนุญาตใช้แปรงแป้งนะคะช่วยเกลี่ยให้เขาเนียนนิดนึงไม่ต้องไปยุ่งกับตรงนี้มากเนาะเอาแค่แบบตรงนี้ออกไปหน่อย เป็นไง เฮ้ยโอเคอะ สวยงามตามท้องเรื่องอะ เป็นไงเพื่อนๆว่าไง แต่บูมจะสวอชไอ้นี่ให้ดูแล้วกัน3สี401ออกทอง02ออกแบบชมพู03เป็นพีชหน่อยนะคะบูมปรับหน้าเป็น03นะคะเผื่อใครสงสัย แต่แบบสวอชออกมาไม่ค่อยเห็นเป็นแป้งนะเนี่ยติดอยู่บนมือแล้วไม่ค่อยแบบมันไม่ค่อยออกมายิ่ง402เนี่ย พยายามฝนแล้วไม่ค่อยออกนะคะเดี๋ยวลองใช้กับแปรงอันนี้ดูนะลองฝนดูว่ามันเป็นไง อันนี้เป็นสีหนึ่งที่ไม่ค่อยมีอะไรอะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยที่จะฟุ้งอะ ปัดก็ไม่ค่อยออกนะสีเนี้ย เนี่ย 402นะรู้สึกว่าเนื้อจะละอ่อนสุดอะแต่บอ01เดี๋ยวลองดูนะ01จะออกฟุ้งมากกว่าแล้วก็ปัดออกมาเนี่ยเอ้ยออกมามากกว่า แบบนี้ เห็นปะ มันยังมีความฟุ้งกระจาย402แบบฝนออกมาไม่ค่อยออกนะคะแต่ส่วนตัวคิดว่าสีที่ดีที่สุดคือ403เนื้อก็ดีกว่ามันจะนุ่มกว่านิดนึงอะออกมาเป็นแบบปื้นๆมากกว่าอันอื่นจะไม่ค่อยออกนะแล้วก็สีจะเป็นสีที่บูมยังใช้ได้อยู่ เห็นปะ แล้วก็ดูแบบวาวระดับ10นะตอนนี้บูมว่า first impression บูมโอเคมากนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างวันเนี่ยมันอยู่ไปได้ กี่ชั่วโมงแล้วก็เวลาผ่านไปเนี่ยมันหายไปไหมเหมือนอันแรกอะคือตอนแรกโอเคสวยนะไม่วาวเท่านี้แต่คือสวยแล้วก็ แต่พอเวลาผ่านไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงมันกลายเป็นเทาเป็นปื้นนะไม่โอเคนะเรามาดูกันว่าอันเนี้ยบูมว่าบูมให้มันผ่านหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะอัดดูระหว่างวันด้วยว่ามันเป็นยังไงนะตอนนี้เวลาประมาณ 2:30 นะคะเดี๋ยวบูมจะไป ทานข้าวกับเพื่อนสาวไปดูหนังแล้วกลับมา สัก 2-3 ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยบูมจะมาดูระหว่างวันว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ ก่อนที่จะนอนก่อนที่จะล้างหน้าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะต้องขอโทษด้วยนะว่าตอนคืนน่าจะ มันกว่านี้นะคะยังไงเดี๋ยวเจอกัน ก็ลืม setting spray นะคะก็เสร็จแล้วแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือ setting spray ให้เขาอยู่ทนอยู่นานเราจะได้ไม่ลำเอียงกันนะเพราะว่าทุกทีบูมแต่งหน้าบูมก็จะใช้setting spray ของ Urban Decay เพื่อให้มันติดทนนานนะคะ
มันเหมือนฉีดแล้วมันลงพื้นปะ โอเค
โอเค อันนี้ก็หลังจากฉีดแล้ว ความวาวมันหายไปนิดนึงนะพูดถึงแต่คือยังอยู่อะ แต่มันดูแรงมากเลยอะ
ตอนนี้กี่โมงตอนนี้ประมาณ 4:30แล้วนะคะ จาก2:30ทุกอย่างยังอยู่ดีนะ แต่ดูเป็นปื้นๆนิดนึงนะ แต่ยังสวยอยู่
ลิฟต์มาแล้วค่ะ ลิฟต์มาแล้วค่ะขึ้นลิฟต์ค่ะสวัสดี
ตอนนี้เวลาประมาณ 6:30 นะคะ 6:20 6:30 นะคะ ก็จากที่เห็นก็คือมันก็ยังเงาสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ค่อนข้างเป็นปื้นนิดนึงเมื่อมันเจอกับหน้าความหน้ามันอะมีความเป็นปื้นมากๆนิดนึงในฝั่งที่เราใช้แปรงพุ่มปัดนะคะ ส่วนแปรงที่ใช้เป็น fan brush ก็ยังโอเคอยู่นะ
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับเวลาประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆปะ วัน 5 ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ เป็น long day มากๆเลย ก็จะอยากจะมาสรุปเกี่ยวกับไฮไลท์ตัวนี้นะคะ ที่บูมใช้ไปเป็นของ ADBO นะคะ หรือ Abbo หรือใครเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่เป็นสีที่บูมใช้นะ เห็นไหม ต้องขอโทษในไฟ ดวงข้างบนหัวด้วยนะคะบูมไม่มีไฟดวงหน้านะ ก็เลยทำให้เห็นเงาตาเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็จะมาสรุปกันให้ฟังเป็นคำพูดแล้วกัน อาจจะเห็นไม่ชัด ต้องบอกกันเลยว่า เวลาผ่านไปประมาณกี่ชั่วโมงอะ6 ชั่วโมง 7-8 ชั่วโมงไฮไลท์ยังอยู่ดีนะคะ ยังอยู่ดีและก็ยังสวยอยู่นะ มันเป็นไฮไลท์ที่พุ่งมากๆเลยนะคะ อยากถ้าบอกเลยว่าอันเนี้ยดีที่สุดในโลกไหมไม่ดีที่สุด ถูกที่สุดในโลกไหมอาจจะถูกที่สุดนะคะราคา80 บาท80 บาทค่ะเพราะคุณแม่คุณขา เมื่อเทียบกับอันที่บูมซื้ออันที่แล้วอะรุ่นหนังคังคกอะรุ่นเนี้ย อันนี้ดีกว่าเยอะเลยอะ เมื่อเทียบกันนะคะแต่ถ้าเกิดมันเทียบกับไอที่บูมชอบแบบ ของ Makeup Geek ที่บูมชอบแบบเป็น favorite ของบูมอะ เทียบกันกันไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดอันนั้นระหว่างวันมันจะไม่เป็นปื้ดแบบเทาๆอะแต่เนี้ยมันแอบเป็นปื้ดเหมือนอายแชโดว์ที่มีความวิ้งมากๆอะประมาณนั้นอะแต่คือโดยรวมแล้วบูมถือว่ามันดีมากๆเลยในราคา80 บาทเนี่ย80 บาทให้ตายเถอะก็ถ้าเกิดให้บูมแนะนำนะบูมแนะนำเป็นเบอร์03นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีหรือว่า ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เองนั้นก็คือมันดีกว่าตัว2สีเบอร์01และเบอร์01จะเป็นสี เนี้ย01เบอร์01จะเป็นออกสีเหลืองๆแบบนี้ นะคะ02เป็นสีชมพู03จะเป็นสีส้มๆพีชนิดนึงนะคะมันจะเป็น2สีผสมกันถ้าบูมแนะนำว่าบูมแนะนำเป็นสีนี้นะคะแต่สำหรับคนที่ขาวมากๆก็บูมก็จะแนะนำเป็นสี01นะ01ก็ยังดีอยู่นะคะถ้าเทียบคุณภาพนะบูมว่าสีที่แย่ที่สุดคือสี02แล้วลองมาเป็น01แล้วก็ดีที่สุดคือสี03นะคะ นี่คือเรียงจากระดับเนื้อแล้วก็ความแบบใช้แปรงปัดขึ้นมามันขึ้นบนหน้าดีไหมนะบูมถือว่าสรุปแล้วบูมถือว่าอันเนี้ย ผ่านค่ะ เอ้ยมันดีแหละมันสวยอะถ้าอยากได้หน้าพุ่งบูมแนะนำเลยนะแต่คือต้องแนะนำผลิตภัณฑ์ในการปัดหน้านิดนึงนะคะถ้าบูมแนะนำนะบูมแนะนำเป็นแบบ fan brush ที่เป็นแบบ ปัดแล้วมันจะไม่ดูไม่เยอะเพราะว่า เนื่องจากสีมันแบบมันพุ่งหน้าพุ่งไป10 ล้านลี้มากๆเลยนะ ต้องใช้ fan brush ช่วยให้มันแบบดูเป็นแบบ sheen ขึ้นมาหน่อยเนี่ยฝั่งนี้จะมีความเป็นปืดเยอะกว่าฝั่งนี้นะคะเพราะอย่างที่เราได้บูมได้ใช้โชว์ไปเมื่อตอนเริ่มต้นคลิปนะเนี่ยฝั่งนี้จะดูสวยกว่า เพื่อนถามเพื่อนว่าเป็นไงเพื่อนบอกว่ามันออกเทาๆนิดนึงนะคะ นั่นบูมว่ามันเป็นเพราะสีผิวด้วยแหละ แต่บูมว่าโดยรวมยังสวยอยู่เลยนะตอนนี้เอาจริงปะต้องขอโทษในหน้าที่เริ่มมันแล้วก็ขนตาหลุดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะดูหนังอยู่นะคะก็ถอดมันตรงนั้นนะ <laughs> ก็สรุปแค่นี้เนอะบูมให้ผ่านนะคะกับอันนี้ ของ ADBO นะคะบูมให้ผ่านเอาไปเลย ตามอัพ ตามซับนะคะก็วันนี้ยังไงก็ดึกแล้วบูมไปแล้วนะคะยังไงขอบคุณมากที่ติดตามชมกันแล้วก็ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์หรือว่า subscribe กันได้นะคะถ้าอยากให้บูม REVIEW อะไรอีกก็คอมเมนต์มาข้างใต้ที่ข้างใต้วิดีโอเลยนะคะถ้าเกิด ติชมยังไงบอกด้วยนะคะว่าต้องการอะไรหรือว่าขาดเหลืออะไรอย่างเงี้ยขาดเหลือไม่ใช่เรื่องเงินเงินทองทองหมายถึงว่าบูมพูดอะไรขาดเหลืออะไรตกบกตกหลกบกพร่อง ตกบกบกพร่อง ตกพร่อง ตก นั่นแหละค่ะก็ยังไงก็บอกมาได้คอมเมนต์กันมาได้นะคะวันนี้บูมไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ให้ดูใกล้ๆ นี่ ความวาว ยังอยู่ ดูสิ ยังแบบว้าววิบวิบวับมากเลย